เกม Bleach ที่ดีที่สุดในชีวิตของผมนะครับผม ไก่ อยู่ในโคเกหัวมาทุกคนเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมตาย เยโด stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม บังไก่เกสึงะเทนโช สวัสดีครับผมอยู่กับผมคุโรสกิใจร้าวนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับเกม Bleach ที่ดีที่สุดในชีวิตของผมนะครับผมและเกมนี้ก็คือ Bleach Rebirth of Souls นะครับผมเป็นเกมใน Steam นะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เพิ่งจะออกวันนี้สดสดร้อนๆเลยนะครับผมผมซื้อปุ๊บแล้วก็เอามาอัดคลิปรีวิวให้ทุกคนดูเลยนะฮะตอนนี้ผมบอกเลยผมตื่นเต้นมากครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยเบียว Bleach มากนะผมผมชอบแบบมันเป็นการ์ตูนในตำนานนะแบบระดับเดียวกับวันพีซนารูโตะเลยผม บิ๊กทีอะพี่น้องเจโดมีโคตรเยอะทุกคนตัวแรกคุโรสกิอิจิโกะเชียโคตรเฟี้ยวเฮ้ยอิจิโกะร่าง Hollow นี่คือร่างที่ผมชอบที่สุดนะทุกคนโผล่มาตอนเล่มสิบเก้าที่สู้กับเบียร์คุยะโคตรเฟี้ยวเฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องมีเบียร์คุยะดิ ไม่มีเบียร์คุยะ เป็นไปได้ยังไงก่อนที่จำไม่เนี่ยไม่มีเบียร์คุยะแต่มึงมีเลนจิด้วยนะ เยี่ยปวดหัวกับมึงว่ะอ๋อนี่ไงนี่ตกใจหมดโอ้โหแม่หันข้างกูมองไม่เห็นซึ่งตัวที่ผมชอบที่สุดนะผมผมบอกเลยครับเบียร์คุยะนะครับแบบโคตรเย่อหยิ่งทะนงโอหังอีโกอิททุกอย่างอยู่ในมันคนเดียว เซนโบซากุระ คาเงโยชิ แกมันเป็นแค่ลิงที่ควานหาพระจันทร์ซึ่งไม่มีทางอยู่แล้ว อันนี้มันไม่ได้มีแค่โยมทูตนะครับมันมีเอสปาดาด้วยหรอแต่จากสังเกตเนี่ยมันยังไม่มีพวกควินซี่สักเท่าไหร่นะเอออาจจะมีไม่ถึงเฮ้ยเชียท่านไอเซนเป็นท่านไอเซนร่างตัวร้ายมาโคตรเฟี้ยวเราเริ่มที่อิจิโกะเลยดีกว่าเจอกับใครอย่างนั้นเหรอครับอิจิโกะก็ต้องเจอกับอูคิโอล่าสิวะ เฮียกูตื่นเต้นวะอ่ะใครดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะไปบอกแล้วว่าเกม Bleach ที่ดีแม่งมาแล้วแต่จริงอะเกม Bleach ที่ผมเล่นล่าสุดได้สมัยแบบเก่าๆนะน่าจะเก่ากว่าเพย์สองแล้วทุกคนนะครับจำภาพไม่ได้แล้วมันไม่ค่อยออกนะทุกคนเกม Bleach ต้องยอมมันไม่มันน้อยมากๆเลยถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยวันพีซกับนารูโตะเนี่ยมันมีเยอะกว่าเยอะมากๆนะอันนี้ผมเล่นมั่วกันนะทุกคนเพราะว่ายังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเล่นยังไงแต่สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับอิจิโกะ เกซึงะเทนโช เอ้ายังไม่ทันเล่นเลยเกมกูหลุดละกูอยากชอบเลยครับเหมือนเหมือนมันใหม่เกินอะตัวเกมเป็นเหมือนแบบเดินข้างนะครับทุกคนอ๋อ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมีการวิ่งที่แบบอิสระกว่านี้หน่อยนะแต่อย่างแรกครับทุกคนภาพสวยเฮ้ยดูเมาส์ผมดิเมาส์ผมเป็นซันเกสึวะ <laughs> เจโดเจโดดูเอฟเฟกต์ดูเอฟเฟกต์ฮึบ โอเคโอล่าแกบังอาจจะขโมยอิโนเอะของฉัน เหยียบกลางอากาศได้โอ้พระเจ้าไม่เหยียบอากาศได้ <laughs> ว้าวเฮ้ยเชี่ยผมเป็นเหยียบอากาศได้วะทุกคนเชี่ยโคตรเฟี้ยวทุกคนอ๋อท่าอาเหมือนจะเป็นท่าพิเศษนะทุกคน กดแท็บอันนี้เหวี่ยงโจมตีหุ้มเกซึงะ นี่เห็นไหมดาบมีเกซึงะเทนโชแล้ว เชี่ย โคตรเฟี้ยวแต่ต้องบอกนะทุกคนว่ามันคุมยากกว่าเกมอื่นนะสำหรับผมนะ แกคิดว่าแกอยู่ไกลฉันจะเข้าไม่ถึงแกอย่างนั้นเหรอ เชโดก้าวเพียงตากูดิ <laughs> วัดจู ฮุบ ฮุบเกซึงะเจนโจ โคตรเท่โคตรอันตรายดู เฮ้ยทุกคนอะไรวะ ยา เอาวะเอาวะโอ้ปกติมันจะแปลงร่างมันใครแต่พอเป็นหน้ากากคือใส่หน้ากากแทนใช่ป่ะเชี่ย เฮ้ยกาพริบตา แกน่ะหนีฉันไม่รอดหรอก เฮ้ยทำให้ตาย ขัดสี เยโด เกซึงะเทเชียดาได้เวลาเอาจริงกันแล้วสินะเบียวคุยะคุง กิมจอแล้วกันไป นี่เลยนี่เลยโซโซไซดีนะอยากเห็นปลดปล่อยสวัสดิการวะจะตะโกนชื่อท่าเบียวขนาดไหนวะ ท่านพี่ท่านพี่ ท่านพี่หล่อเกินไอ้เนี่ย อ่าอันนี้แขนยังไม่ขาดนะ เออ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  เฮ้ยอ่ะผมสามารถเปิดอติได้เหรอ เฮ้ยเชี่ยยิงวิถีมารว่ะ เอ้ามันเคาน์เตอร์ได้หน่อยแก ก้าวพริบตา เอาแล้วนะ เซนบงซากุระเชโด ปล่อยซากุระรอบตัวมามันมีท่าชาร์จพลังไหมวะ อ๋อนี่เราปลดปล่อยดาบขั้นต้นเลยทุกคนทำให้การฟันของเรามันเป็นซากุระทั้งหมดนะเจ็ดก็เท่ก็เท่ นี่แกน่ะไม่อาจเข้าใกล้ฉันได้หรอก เอาจริงตอนเด็กที่ผมดูผมรู้สึกเลยนะว่าไอ้เหี้ยเบคุยะแม่งโคตรโกงเลยทัวแม่งถอยก่อนถอยก่อนนะถอยก่อนนะถอยก่อนนะฉากถอยนี่แม่งเหมือนในมีมเลย
How far are you guys going?
ถอยถอยถอย อุ้ยเชี่ย กิมจอตีวะโอ้ ซีโร่กันสุดยอดเอากูตายเลยเหรอเหมือนว่าการตายของเกมนี้ทุกคนมันจะต้องทำลายแรงกดดันวิญญาณด้วยนะ เชี่ยปลดปล่อยดาววะ เชี่ย แกคิดว่าแกทำได้คนเดียวอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเอาละ เอาแล้ว เชโด เจอกูเส้นบงซากุระเข้าไปพร้อมวิถีมันเหมือนว่าเราจะต้องโจมตีไปเรื่อยๆก่อนนะครับทุกคนเราถึงจะสามารถปลดปล่อยดาบได้นะเฮ้ยเชี่ยเอื้อเอื้อเอื้อโนคโบไอหมอนี่มันใช้ โซนิกเร็วเหลือเกินอ้า ไอเชี่ยโนคโบ อ้า เฮ้ย เจอแล้วบังไค แก ไม่รอดแล้ว เยโดยืนเฉยๆทุกคนซากุระขยับเองเท่เหลือเกิน โอ้ โหเชี่ยไอหมอนี่ หมอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน โอ้โหกูโดนทุกท่าเลยวันนี้ เอาแล้วนะ ไอ้เชี่ยท่าเซนเควะเฮ้ย มันกัน ulti ผมได้ทุกคนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรจบกูสาแชร์ตีได้ไอ้เหี้ยแม่งกันไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย เฮ้ยเซนเคชักดาบเอาละ แก เรียบร้อย ท่านี้คือท่าที่รวมทุกอย่างมาอยู่ในดาบเดียวจะไม่มีการใช้ลูกเล่นอีกแล้ว ตายเถอะคุโรซากิอิจิโกะ เอือเอือมึงยังไม่ตายไอ้เหี้ยตายยากจังวะ เฮ้ย มึงมีกี่ท่าวะเนี่ย มึงยังมีท่าใหม่อีกเหรอ โอ้โห เชี่ยเกมจอแม่งโหดจริงวะทุกคนภาพเนี่ยมันดีมากทุกคนมันอนิเมะมากๆแต่ระบบการเล่นผมบอกเลยทุกคนว่ามันค่อนข้างที่จะงงนะ อย่างแรกเลยนะผมถ้าเราเล่นผ่านคีย์บอร์ดผมบอกเลยนะกดงงมากเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าใครจะซื้อเกมนี้มาเล่นนะผมแนะนำนะครับผมเราต้องเล่นผ่านจอยดีกว่านะผมว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่านะผม อืม ใหญ่จริง มา ขอลอง ท่านไอเซนดีกว่า <laughs> ขอลองหน่อยไอเซนเจอกับปู่ยามะดีกว่า นี่ดูหน้ามองเลยนี่เลยเจอที่โฮเงคุเลยครับ พวกพวกนายน่ะ เต้นอยู่ในฝ่ามือฉันตลอดยังไงเลย แกรู้เรื่องฉันได้ยังไงไอเซน กูรู้ตั้งแต่มึงเกิดแล้วไงล่ะ โคตรหล่อ หล่อจัด โอ้ยมาแล้ว อ่ามาเลยไอเซนโซสเกะเฮ้ยมีบทพูดด้วยว่ะหากเจ้าพ่ายแพ้หน่วยสุสานก็ล่มสลายสินะเชี่ยมีไฟเป็นไฟด้วยว่ะ แต่โทษนะ ฉันมีก้าวพริบตาน่ะ ฮึบ วิเชี่ยถ้าไฟโดนข้างหลังด้วยอย่างนั้นเหรอรายการดิวิธีทำลายที่เก้าสิบเฮ้ยเอาวะ เอาไม่โดนเหรอ อ๋อต้องใช้ใกล้ๆถึงจะโดนนะ อุ้ย เฮ้ยเกาะมาแตกแล้ววะ เฮ้ยเอาละ โอ้โหเรียบร้อยขยับไม่เยอะแต่ damage ทรงพลัง เอานะวิธีทำลายที่เก้าสิบ เอาไม่โดนมึงก็โดนใกล้เกินไอ้เส้นตัวมึงดูแข็งขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหเรียบร้อยแล้วกูเจอปู่ยามาเล่นละ ไอ้จงเผาผลาญทุกสิ่ง จงเผาผลาญทุกสรรพสิ่งเรียวจินจักกะอ้า อย่าบอกนะปู่อันติ อ๋อปู่ใช้ท่าพิเศษใช่ไหมทุกคนแต่ว่ามันน่าจะปลดมันน่าจะปลดปล่อยตั้งแต่เมื่อกี้ละ หลบก่อนนะหลบก่อนนะเฮ้ย อะไรวะกูกดหลบมีท่าด้วยเหรอ โฮเกียคู่กินล่างไอ้เหี้ยเฮ้ยกูกดอะไรวะเนี่ยอยู่ในโคเคียคู่ก็มาทุกคนเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอาอีกแล้ววะใช้อีกแล้ววะ เชี่ยหรือว่าจริงๆแล้วไอเซนเป็นตัวบั๊กวะทั้งๆที่ผมไม่ได้กดอะไรเลยทุกคนแต่ถ้ามันไปเองหมดกูงงว่ะ อืม เฮ้ยเชี่ยมีฟันแล้วเหมือนแบบใหญ่ เฮ้ยเอาละ เยี่ยไปท่ามันติดเองวะกูงง เออทุกคนครับ คือผมไม่ได้กดท่านะท่าแม่งไปเองว่ะ ท่านเลเซนทำอะไรลงไปครับผมงง ท่านเลเซนทำอะไร หรือว่า ผมกำลังโดนควบคุมอยู่ ฉันเผลอไปมองดาบของมันตอนไหนมาตัดสินศึกสุดท้ายดีกว่าคุโรสกิเจอกับเบียคุยะที่องเงคุโดยมีลูกเคียเป็นเดิมพันตอนนี้ผมกดเป็นทุกท่าแล้วนะผมนี่มันลึกกว่าดราก้อนบอลสปาร์กิ้งซีโร่อีกนะทุกคนผมพูดตรงนี้เลยนะแกจะบอกว่าเรียวกะอย่างแกเนี่ย สามารถใช้ปลดปล่อยโซดิกะได้อย่างนั้นเหรอ ลำพองเกินไปแล้วนะเจ้าหนู มันก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละ
さあ始めようぜ。早急に終わらせる。
ฮึบกระพริบตา
俺はてめえを倒すぜ。俺の力を全部かけて、てめえの力の全てを一つ残らず叩き潰してやる。
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยตัวละครมันไอ้บอทมันเก่งขึ้นจริงปะเนี่ย
もはや私の取る道は一つ。黒崎一護、貴様を切る。
ฮึบ สวย แข็งแกร่งจริงๆสินะหัวหน้าหน่วยเนี่ย เอื้อ อ่าการต่อสู้ธรรมดา คงจะยากจริงๆสินะ เอื้อ เอื้อ โอ้โอ้ ฮะ อะไรกัน เร็ว ฮึบ นานี่ เฮ้ยนี่มันท่าประจำเบียคุยะนี่หว่า อย่าแต่ฉันน่ะไม่ยอมแพ้หรอก เพื่อลูกเคียเกเซียเกชัว ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ ชิบหายแล้ว แต่ถ้าเราโจมตีเร็ว มันจะออกท่าไม่ทัน ฮึบ เฮ้อ สื่อแมน หนานี้มันไม่มีดาบแต่มันยังกันได้อย่างนั้นเหรออะ ชิบหายชิบหาย เฮ้ย ลาก่อนนะเบียคุยะ ไก ไก มาแล้วกูมาแล้วหลังจากนี้ แกจะมองฉันไม่ทันแล้ว เช่ไอ้เหี้ยกูโคตรเบียวไอ้เหี้ยกูเบียวแตกชนะ
かれねばならぬ。手を焼かせる。
ฮะชิบหายแล้วท่านพี่
中継
ว่ากูตาย
確定剣。
กูว่ากูตายวะทุกคน
次の一撃で幕だ。
เฮ้ยแต่ท่านี้เราโดนแล้วเราชนะนี่นะ
逃れることなどできん。
ฮึโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียไม่มีท่าเคาน์เตอร์ด้วยวะเนี่ยกูเพิ่งเห็น ตัดสินกันตรงนี้อ้า เออฉันจะไม่ไหวแล้วลูกเคีย ท่านพี่มึงกดสแปมมันตีไม่หยุดเลยกูไม่ไหวแล้ว
中継確定剣。
นี่กูเผลอไปเลือกบอลระดับสูงสุดปะเนี่ย
悪いが加減はせん。
เออ ตรงตามแอนิเมะเป๊ะนะครับเพราะว่าเราจะชนะด้วยร่างฮอลโลยังไงล่ะครับเฮ้ย มันยังไม่จบ ยกที่สองนะมันเพิ่งจะเริ่มต่างหากล่ะ ไปฉากตรงนี้แหละ เจชัว นี่ไงนี่ไงเจอเวลาได้เวลากูสแปมแล้วไอ้เหี้ยได้เวลากูสแปมแล้วมึง ถ้าแกไม่ตายฉันก็ช่วยลูเคียไม่ได้ โอ้โหไอ้เหี้ยท่าแม่งโคตรโหด โอ้ยปาสุริกาแม่งโหดจริง เออโอ้โหกูโดนทุกท่า
千本桜影吉。これを受けてなお立っていられるか。
เฮ้ย มีท่าดีด้วยเหรอ เชี่ย กูว่ากูตายไอ้เหี้ยไม่ได้แปลงร่างไอ้สัส
中継確定剣。悪いが加減はせん。
ใช่ไอ้เหี้ย เฮ้ย มันยังไม่จบ ไอเบียคุยา เชี่ย Easter egg จัดแปลงร่างปกปัสการครั้งสุดท้ายมาทุกคน เชี่ย จบกันตรงนี้แหละ ซีโร่ เฮ้ยผมสามารถยิงซีโร่ธรรมดาได้ว่ะทุกคนดูดิ นี่เนี่ยกูจับทุ่ม มันจบแล้ว ซีโร่ มึงจะมีร่างฟื้นขึ้นมาใช่ไหม และเป็นอีกครั้งที่ลูเคียปลอดภัยแต่กูกลายเป็นบ้า อิชิดะเลยแล้วกันนะครับแหมขอหน่อยเถอะอิชิดะเจอกับเรนจิคู่ตัวประกอบปะ เชดควินซี่คนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่ โอ้ มา
覚悟はいいかい？
ถ้าเอาจริงๆเนี่ยควินซี่ควรจะเก่งที่สุดในเกมนี้เพราะมันควรจะตีไกลได้เพราะคนอื่นมันใช้ดาบทุกคนเข้าใจ feel วะ มึงเอาธนูมาหันเนี่ยนะกูถามจริงอ๋อนี่มีท่ายิงมึงยิงแค่เนี้ยโอ้ยเหี้ยเกมไม่อวยเลยโอ้โห เลนจิแม่งตีไกลกว่ากูอีก โอ้โหเกมเกมฮัลโหล เกมธนูหาฝน ไอ้เลนจิมันตีไกลกว่ากูได้ไงวะเชี่ยเกมนี้อวยเลนจิทุกคนเอาละนะ เฮ้ยเอาละ
そしてさようなら。
นี่แหละธนูของคุณปูเอาเคาน์เตอร์กูได้อีก เท้าเหิน สอนควินซี่ มันควรจะยิงไกลนะในความคิดผมมันควรจะแบบไกลแบบเป็นตัวเกียร์ไปเลยแต่เบาอะไรก็ได้อย่างนี้นะผมว่ามันดูสมเหตุสมผลกว่านะ ผมเกลียดการที่ควินซี่แต่กูต้องเข้าไปใกล้มันไว้เหี้ยแม่งยิงไกลแม่งยิงไกลไม่ถึงอุบาทจัดเอาเล่นเล่นจริงกูเอาแล้วคิดภาพนะทุกคนเหมือนยอนไปยืนหวดกับโตโร่อะมึงอย่างนั้นละ เฮ้ยเชี่ย ตีทะลุวิญญาณว่ะ
そしてさようなら。
เอาแล้วนะเอาแล้ว ยา เฮ้ย ย้ายสถานที่เชี่ยโคตรเฟี้ยว ชิบหายแล้วทุกคนเลนจิอันติมาหาฝน โอ้ยโอ้ยกูโดนทุกดอกเลย
認めるよ。
เอาแล้วนะ
手にとって不足はない。乱
พลัง
天外。
สุดท้ายของฉัน
僕の行動を阻害しようとしても無駄だ。
และหลังจากนี้ฉันจะดึงพลังที่ดีที่สุดของควินซี่ออกมา เอ้ยเลนจีเอาแล้ว เฮ้ยเชียร์ซาบีมารู้อะ โอ้โห นี่ขนาดมันยังไม่ประกอบสวัสดิการด้วยเอานะ
お前だけは許すわけにはいかない。
เมื่อกี้ฉันอาจจะพลาดแต่ตอนนี้ไม่ใช่
クインシーレッドスティール。
เอาแล้วอิชิดากูปลดปล่อยพลังแล้วเชียร่างเนี่ยมีพลังเทียบเท่ากับตอนควินซี่ปัจจุบันเลยนะทุกคน
絶対に負けられなかった。
เอาแล้วนะ
次の攻撃に全てをかけるよ。
มึงยังกันได้อีก
次の攻撃に全てをかけるよ。
ฉันไม่ให้แกหนีหรอก นี่นี่เอาแล้วธนู
これで終わりだ。
ยิงเลยนี่แหละสมกับเป็น carry ว้า วิญญาณถูกทำลายเกมมันก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับเกม Bleach อันนี้สำหรับผมเนี่ยผมพูดตรงนะว่ามันค่อนข้างลึกเหมือนกันนะในการที่จะเล่นอาจจะต้องมีการศึกษาท่าก่อนศึกษา combo แต่บอกแล้วทุกคนว่าความสวยงามความอลังการเสียงเอฟเฟกต์ทุกอย่างเนี่ยแม่งแบบ perfect เนอะแล้วก็มีจุดหนึ่งนะก็คือเกมเนี่ยมันยังมีความแบบหลุดง่ายผมก็หวังว่ามันจะปรับให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันดีกว่านี้นะอันนี้ผมแค่ tap จอไปนิดนึงมันหลุดเลยนะหรือบางทีผมเล่นอยู่นะยังไม่ทำอะไรแม่งก็หลุดเหมือนกันนะโอเคยังไงใครชอบอยากดูเกมนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่เกสนะเทนชุ